สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างเชฟยูไนเต็ดนะครับปะทะกับแมนซิตี้นะครับ เตะกันคืนนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับผม เชฟยูไนเต็ดนะครับกองหลังอย่างแจ็คออนดอนเทลนะครับแล้วก็จอมทัพอย่างจอห์นเฟรดนะครับเจ็บลงไม่ได้นะครับ ส่วนอื่นๆไม่มีปัญหานะครับ คู่หน้าใช้โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับกับไลอันบรูคนะครับเชฟฟิลด์มันด้วยระบบ 3-5-2 นะครับส่วนแมนซิตี้นั้นเซคิโออัลเกโลนะครับยังคงเจ็บต่อเนื่องนะครับร่วมกับแฟร์นันติโอโยนะครับแล้วก็กาเบรียลเซซูสนะครับส่วนอื่นๆยังคงพร้อมใช้งาน 3 ประสานแนวรุกในระบบ 4-2-3-1 นะครับมีริยาดมาเลสนะครับเควินเดอบรอยนะครับ แล้วก็ฟินโฟเดนนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับแมนซีมาด้วยระบบ 4-2-3-1 นะครับ เชฟยูไนเต็ดนะครับงานเข้านะครับใครก็จับทางบอลได้นะครับเกมรุกบอดสนิทนะครับยิงใครแทบไม่เป็นนะครับดังนั้นเกมนี้ต้องบอกว่าบอลคนละชั้นนะครับ แม้ว่าแมนซิตี้นั้นจะไร้หน้าเป้านะครับแต่ว่าแนวรุกที่เหลือถือว่ามากพอที่จะยิงเชฟยูไนเต็ดได้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับยิงได้มากกว่า 2 ลูกแน่นอนนะครับกับเรทราคาที่เปิดมานะครับต่อพอไหวนะครับเจ้าบ้านขาดตัวหลักเยอะนะครับไม่แคล้วคงโดนถล่มแน่นอนแล้วครับ เอาละครับฟันธงนะครับอยู่แมนซิตี้ขยี้ชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง